นี่นี่ช่วงอะไร อ๋อ ถามมาตูบไป สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยเขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง
เอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
โอ้ฟังจากเสียงนี้ต้องเป็นพันไส้กรอกใช่ไหม
อันนี้จะถามอะไรที่สงสัยนะคะ
ครับ
ก็ส่งเข้ามาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้าน นี้
โอ้โห
ไม่เอาดีกว่าไปด้านนี้ดีกว่า
ไม่ โอ้โห
อืมไม่เอากลับไปเออ
โอ้โห โอ้โหคิดว่าไฟ editor ก็จะทำให้เหรอครับ
เขาทำให้ทุกเทปค่ะ
จริงป่ะฮะโยนกันขนาดนี้ก็ทำให้ทุกครั้งนะครับ
ใช่เป็นแต่ว่ามันมาถุยน้ำลายบนโต๊ะทำงาน
ไม่หรอกแต่ไม่ว่ากันก็เท่านั้นเอง
ใช่ ส่งมาอ่ะวันนี้ดูสิ
ครับ
เป็นคำถามอะไร
วันนี้ แหมนะฮะไม่คิดจะเขียนใส่กระดาษดีๆมาให้เราบ้างเหรอครับ
อ่า
ครับผม ขอเป็นขวดน้ำอันนี้ก่อนแล้วกันง่ายๆ
ครับอ่า
เขาบอกว่าเขาถามมานะครับพี่หลุยพี่แปมพี่โบ
อืม
อะไรจ๊ะ
อยากร้องเพลงเพราะแต่เสียงไม่เพราะเลยเนี่ยอยากร้องเพลงอยากร้องเพลงทำยังไงดีอะ
เออ
เสียงไม่ดีแต่อยากร้องให้เพราะ
อ่ะไปผู้ที่มีประสบการณ์ก่อนนะคะ
โอ้แล้วจะน่าเชื่อถือเหรอครับ
ผมบอกเลยนะครับ ครับผมผมบอกได้เลยง่ายๆนะครับลองเดินไปที่ที่เขามีการฟอร์มวงกันไว้อยู่แล้ว
อ๋อนี่ไงเฮ้ยเริ่มมีเขาเขาที่ดีนะ
อ่า ถ้าอย่างสมมุติว่าเขาเป็นการฟอร์มวงบอยแบนด์กันขึ้น
อืมอืมอืม
รอดูจังหวะที่เขาสมมุติเขาต้องการห้าคน
อ่า
ไปตอนที่เขาได้สี่คนแล้ว
อ่า
แล้วเดินไปหาเขาบอกว่าร้องไม่เก่งแต่ผมเต้นเก่งครับ
อ่า
แต่ว่าพี่เป็นคนที่ห้าแล้วใช่ไหมที่เคยทำ
มาให้ครบเท่านั้นเองแล้วผมเต้นได้ดีด้วยก็เลยเป็นคนที่ได้อยู่ในวงนะครับจริงๆฮะ
อ่า
เต้นดีอ่ะผมขอสักท่าให้ดูได้ไหม
ครับผม ครับผม
โอ้โห ลมพัดตึงเหรอเนี่ย
คือเราเต้นได้ทุกอย่างเต้นได้ทุกอย่างเราไม่รู้หรอกว่าวงนี้เขาจะออกมาเป็นแนวไหนยังไงเราต้องพร้อมอยู่แล้วเ
อ่า
ครับครับ
สียงไม่พร้อมเราต้องมีอะไรที่มากบในเรื่องของเสียงเราได้
อ่ะจากประสบการณ์จากประสบการณ์ให้หาวงที่เขามีสามคนน่ะ
ครับ
ครับ
และขอเข้าไปเป็นคนที่สี่ดีกว่า
ครับครับเพราะอะไรฮะ
ฮะ
โดยให้เหตุผลเขาง่ายๆว่า
ว่า
ค่าตัวเวลาเขาให้เนี่ยหารสี่มันมักจะลงตัว
อืมอืม
แล้วให้มันเป็นเลขกลม
อย่างน้อยได้หมื่นเนี่ยสองพันห้าแน่ๆ
อ่า
ๆถูก
แหละแต่ละ
ก็
ต้อง
คนอ๋อ
เป็นเหตุผลที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเสียงแต่ก็น่ายอมรับได้
ครับ
ไม่เกี่ยว
เออเออ
เออ
นี่อันนี้เราอาจจะเป็นร้องแบบร้องเพลงทั่วไปถ้าในทางของการแรปหรือทางฮิปฮอปมีอะไรแนะนำน้องเขาไหม
อื
เออในสายการแรปเพราะบางทีอาจจะไม่ต้องใช้เมโลดี้มากหรือเปล่าพี่หลุยเออเออ
ม อ่าครับก็จริงๆไม่มีอะไรมากนะครับเน้นคำหยาบคายเยอะๆครับ
ครับ
โยพี่โบ
เออ
เย่ เย่พี่แปม
เออ
you cool you
ก็มีรู้สินะก็มีรู้สินะก็มีรู้สินะ อ๋ออย่างนี้เหรอเพราะว่าทางของฮิปฮอปเนี่ยมันเป็นทางที่เรียกว่าเป็นไลฟ์สไตล์ส่วนตัวเอาชีวิตมาพูดถึง
แค่นี้เอง เอาไลฟ์สไตล์ไลฟ์สไตล์
ถูกต้อง
ใช่
อ๋อก็เลยเอาเอาเรื่องราวชีวิตเอาพูดเป็นเรื่องได้ถ้าเรามีหัวที่เรียกว่า
อ๋อใช่ใช่
create อย่างนี้
ต้องอย่างตอนเด็กๆที่ผมชอบฮิปฮอปเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นแนวเพลงเดียวที่ผมพูดได้เยอะสุด
ครับ
อ่
อ๋อ
อ่า
า
ไม่จำเป็นต้องมาพูดอะไรซ้ำๆเหมือนในเนื้อเพลงทั่วไป
ใช่หรือหรือเสียงไม่ดีด้วย
อ่า
ก็เลยแบบอ่าฮิปฮอปแล้วกันอืม
ได้หลายอย่างได้หลายอย่าง
อ่ะแต่สำหรับเอาเอาจริงจังสำหรับอ่ะ
ครับผม
สำหรับอีกวิธีหนึ่งครับนี่ศิลปินที่แบบดังๆหลายคนเนี่ยเขาไม่ใช่คนที่เสียงดีมาก
อืม ครับ เอาเหรอฮะ
แต่ว่าจุดเด่นของเขาคือเขาร้องเพลงแล้วมันสื่ออารมณ์ได้
อ๋อ feeling feeling
ดีถูกต้อง
ใช่ใช่
ถ้าบอกว่าเจ็บ มันต้องร้องให้รู้สึกเจ็บ
อ่า
เจ็
โอ้โห
บ
เดี๋ยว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 
ฟังแล้วจะตายแทน
เสียงเสียงมันอาจจะไม่ได้ดีแต่มันเห็นเลยว่าเจ็บนักร้องที่ดีร้องออกมาหนึ่งคำมันต้องเห็นภาพเลยอ่ะ
เดี๋ยว ครับ
สมมติแบบอันนึกหลับตาอ่ะคุณสองคนหลับตา
อืม
เห็นว่ามีคนมาเอ้ยแฟนของเรานั้น
อืม
เลิกเดินไปกับผู้ชายที่ดีที่แบบแล้วเขาไม่หันกลับมามองเราเลย
เฮ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงเห็นภาพแล้วอินเลย
เฮ้ยเห็นเลยเนี่ย
ไม่เอาอย่าอินอย่าอินเดี๋ยวใจเย็น
มันเดินไปกับใครไม่รู้ โอ้ย
อ่ะ
นึกภาพ
อ่าอ่าเนี่ย
อ่ะต่อต่อต่อ
แล้วเราพูดออกไปสิเจ็บแล้ว
ครับ เจ็บ
เออ เออเห็นไหมมันจะเสียงมันอาจจะไม่ได้ดีแต่ว่ามันเห็นภาพเลยว่าเจ็บ
อ๋อ อารมณ์มันได้อารมณ์มันได้
หมายถึงลิสีดวงเนี่ย
ใช่
โอ้ยเดี๋ยวอารมณ์ที่ผู้หญิงเราเดินไปกับผู้ชาย
อ๋อ
ใช
คนอื่นนะ
อ๋อครับ
่เออ
ของพวกนี้เนี่ยทุกอย่างมีทางแก้
ถูกต้อง
นะครับขอให้เราเป็นคนรักจริงชอบในเสียงเพลงเราก็มีโอกาสที่จะเป็นนักร้องได้
อืม ใช่
ใช
ครับ
ถูก่ต้อง
นะ
แต่
ครับ
ครับผม
ถ้ามันไม่มีช่องทางจริงๆก็ลองหาอาชีพอื่นเสริมเอาไว้
ครับผมทุกอย่างมีทางออก
ถูกต้อง
นะครับและหวังว่าคำถามนี้ก็คงจะได้ทางแก้จากพวกเราสามคนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่อ่ะขอบคุณด้วยนะคะสำหรับแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยเขย่าดูจะรู้ว่าสนุก
ครับผม
อื
อ่า
มอ่ะไหนๆก็ไหนๆให้เรามาแล้วเลยไม่ปล่อยทิ้งขยะมันเปล่าๆปี้ๆอ่ะเอาไปเจาะไป
นี่นี่ช่วงอะไร อ๋อ ถามมาตูบไป